สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้ปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพานะครับทุกท่านนะครับมาชม รถลูกรักอีกคันหนึ่งของผมนะครับก็ซุ่มทำนะซุ่มทำตอนนี้ก็ ยังไม่ คืบหน้าอะไรมากมายนะครับก็ค่อยทำไปเรื่อยๆเอารถลูกค้าก่อนนะครับรถตัวเองเอาไว้ที่หลังนะครับแต่ว่าวันนี้ มารีวิวขายนั่นเองนะครับตัดใจขายเพราะว่านะครับเดี๋ยวจะเฉลยอีกทีเพราะว่าอะไรนะครับมาอย่างหลายท่านอยากไปชมกันแล้วนะครับว่ารถคันนี้ที่ผมซุ่มทำเนี่ยมันจะเป็นคันไหนแบบไหนอะไรยังไง ไปดูกันครับ พามพามพาม ก็คันนี้นะครับผมก็จะเป็นหัวจรวดนะครับนี่ แอล เอช หนึ่งแปดสอง นะเป็นตัวโฉมสุดท้ายก่อนจะเป็นคอมพิวเตอร์หลังคาสูงนั่นเองนะครับคันนี้ก็ขายนะขาย นะครับคันนี้เป็นเครื่องเป็นตัวตาเพชรนะครับตัวโฉมสุดท้ายนะเป็นโฉมสุดท้ายแล้วก็เอ่อเป็นเครื่องวางเครื่อง หนึ่ง เค แซด เกียร์ออโต้มานะครับ นี่กำลังปั้นเลยเพราะปาดซุ้มลงซุ้มล้อนะครับคันนี้คันนี้ปี สองพันสอง นะ ไฟหน้าตัวนี้ไม่เอานะ <laughs> มันหมองหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่ อันนี้ เกียร์ออโต้นะครับคันนี้เกียร์ออโต้อ่านี่ เป็นเกียร์ออโต้ หนึ่ง เค แซด นะครับเครื่อง หนึ่ง เค แซด เนี่ยจะเป็นเครื่อง สามพัน ซีซี ตัวเนี้ยนะครับจะอยู่ในรถ body super custom ตัวเครื่องดีเซลนะครับหรือตัวนอกที่นำเข้านะครับเป็นตู้นำเข้าคือมันวางได้เลยของมันเลยเป๊ะๆของมันเลยนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เกียร์ออโต้คอนโซลก็ประมาณนี้ก็แล้วกันตัวนี้ผมก็ไปซื้อมาคอเนี่ยมันไม่ดีผมก็เลยไปคอเขาแปลงมานะครับนี่เห็นไหม เนี่ย คอเนี่ยเขาแปลงมาแล้วมันมันผุหมดแล้วนะครับผมก็เลยไปซื้อคอห่านคอท่อน้ำเนี่ย ของตรงรุ่นมานะครับนี่เป็นลักษณะอย่างนี้ ตรงรุ่นเลยนะครับคอเขานี่อย่างนี้เลยนะมีท่อมีอะไรเป๊ะๆอันนี้เขาพอกมาก็ประมาณนี้ได้ของแท้มานะครับถอดกับเครื่องเลยอยู่ที่เชียงกง นะ ก็คอนโซลหน้าประมาณนี้นะครับรถสภาพ body สวยไม่มีผุนะครับ ไม่แต่ว่าไม่มีผุไม่มีผุมันไม่มีไม่ได้ดิต้องมันมีผุนิดๆหน่อยก็คือตามชายพวกเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยตามชายพวกเนี้ย คือมันรถรถเขาใช้งานสมบุกสมบันเอาง่ายๆนะครับตอนนี้ก็คือว่า ผมขายในราคา หนึ่งแสน แปดหมื่น บาทนะครับแสนแปดหมื่นบาททำสีให้นะครับ ปาดซุ้มล้อทำสีให้ได้ล้อตัวนี้นะครับได้ล้อตัวนี้สองสี่ห้านะ ใส่ยางสองสี่ห้านะครับของมิชลินแล้วก็แม็กขอบสิบหกนะครับนี่แล้วก็ปาดซุ้มให้เรียบร้อยนะครับตีโป่งปาดซุ้มให้นะปกติรถตู้หัวจรวดเนี่ยจะใส่ตัวนี้ไม่ได้นะครับจะใส่อย่างมากได้แค่สองหนึ่งห้า สองสองห้าประมาณนี้ นะครับถ้าเกินนี้ก็ติดแล้วนะครับเลี้ยวตรงแล้วติดแล้วแต่ตัวนี้คือใส่ให้เรียบร้อยนะครับมี snorkel ให้สีสามารถเลือกได้นะครับทำสีภายนอกให้นะสีภายในก็ยังดูดีอยู่นะครับหลังคงหลังคา คอนโซลก็เป็นชุดนี้นะครับ นี่ เห็นไหมคอนโซลเป็นชุดนี้นะ เนี่ยมันยังดีๆอยู่นะครับสภาพมันสีภายนอกภายนอกก็ยังโอเคอยู่ไม่ผุนะไม่ผุนะครับเห็นไหม คืออันนี้ ลูกน้องเขาเคาะนะครับแต่งสารแต่งอะไรใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ปาดซุ้มปาดซุ้มล้อแต่งสารแต่งอะไรใหม่นะครับประตูสไลด์เหมือนกันภายในยังดูดียังสวยอยู่นะนี่ ภายในยังสวยอยู่หลังคา ครับเอาชัดๆ นี่ เห็นไหมฮะ เอา slow slow ให้ดูเลยเนี่ยขาวๆเลยดูเสาเก๋งยังขาวๆอยู่เลยนะครับขาวๆอยู่เลย ตรงนี้ก็ยังสวยๆนะครับพื้นก็ยังดีนะครับพื้นยังดูดีอยู่ตรงนี้ก็ยังดูดีนะครับ ร่องประตูสลงสไลด์นี่ก็ยังดูดีเห็นไหม นะครับยังดูดี นะฮะ นี่ พวกเหลืองๆนี้ก็คือไม่ใช่สนิมนะครับมันเป็นคราบกาวที่เขาติดตัวยางนี้ไว้นะยางรีดน้ำนะครับ ภายในยังโอเคสวยงามนะครับ นี่ ได้ประตู เอ่อได้ฝาท้ายเป็นของ Super Custom นะครับฝาท้ายนี่ผมเปลี่ยน เป็นของ Super Custom เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต ตอนแรกว่าจะเอาล้อตัวนี้มาเป็นตัวอย่างไงล้อสองสองห้า เจ็ดเจ็ดห้านะสองสองห้าเจ็ดห้า ไม่ผมก็เลยว่าไม่ค่อยมันเล็กไปผมก็เลยต้องเอาตัวสองสองสี่ห้าเลยนะครับสวยเลยสองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหกนะ นี่จะปิดให้ review ละเอียดเลยนะครับ คันนี้เครื่อง ขับได้ปกตินะครับแต่มีเยิ้มนะมีเยิ้ม อะไรพวกเยิ้มซีลต่างๆนะครับต่างๆแอร์มีแต่ลมเปิดติดระบบติดทุกอย่างนะครับมีแต่ลมนะแอร์เขาจะใช้เป็นสวิตช์ auto ของ ไมโครบัสนะครับมาแทนที่ตัวเลื่อนเลื่อนเลื่อนนะครับก็มาแปะตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับ นะ ด้านข้างสีบางนะครับสีบางเนี่ย เนี่ยครับบางหมดเลยแต่ว่ามันมีรอยการใช้งานนะครับมีรอยบุบรอยอะไรอย่างเงี้ยท้ายอย่างเงี้ย ฝาท้ายผมใช้ของ Super Custom นะครับไฟเปิมีครบหมดนะแต่ผมเก็บไว้นะครับมีทั้งไฟท้ายของ Super Custom ไฟ ฝาท้ายทับทิมฝาท้ายก็ครบหมดนะครับแล้วก็คันนี้ฝาท้ายตัวนี้เป็นม่านไฟฟ้าก็เดี๋ยวค่อยต่อค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ฝาท้ายที่คือสวยเลยนะครับสวยเลยสภาพกริบๆนะ นี่มันได้ตรงนี้สติ๊กเกอร์นี่ สามพันนะครับเทอร์โบนะครับ ฝาท้ายเดิมเขาอยู่นี่นะครับ นี่เป็นคันนี้ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนมาแล้วนะ คันนี้ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนมาแล้วนะครับสติ๊กเกอร์แม่ฮ่องสอนนะครับ นะถ้าแม่ฮ่องสอนต้องผ่านไปโอ้โหกี่พันโค้งอ่ะนะครับขึ้นแม่ฮ่องสอนได้กี่พันโค้งอ่ะคิดดูนะครับนี่ฝาท้ายเขาตัวเดิมอยู่นี่มันผุ มันหนักก็เลย เกินเยียวยาผมก็เลยเปลี่ยนนะครับจริงๆแล้วก็ทำได้นะแต่ผมไม่เอานะก็เอาเปลี่ยนฝาท้ายใหม่คุ้มกว่านะครับคุ้มกว่าด้านข้างก็มีชนมีบุบตามสภาพนะครับนี่ แต่ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเนี่ยนะครับ ผมทำสีให้เคาะปาผุปาดซุ้มล้อแต่งซุ้มล้ออะไรให้เรียบร้อยทำสีภายนอกทั้งหมดให้เลือกสีได้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะ เลือกได้เลยนะครับ เลือกสีตามใจชอบได้เลยทำภายในเดิมนะครับ ก็คือใส่ยางใหญ่ตีปาดซุ้มล้อนะก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับคือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทส่วนช่วงล่างต้องทำผมบอกอย่างนี้นะครับก็เพิ่มจาก หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคือผมขายตามสภาพนี้นะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเนี่ยเครื่อง หนึ่ง เค แซด ก็คุ้มแล้วนะครับเกียร์ออโต้อีกนะแล้วรถปีใหม่อย่างเงี้ยรถปีใหม่อย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นเครื่อง ห้า แอล เครื่อง ห้า แอล ก็เห็นเห็นก็มีแสนขึ้นนะครับแสนขึ้นนะเพราะว่ามันเป็นรถปีใหม่แสนขึ้นแล้วเครื่องอีกเครื่องอีกก็แสนอ่ะเครื่องเกียร์เนี่ยพร้อมวางเนี่ยมันก็แสนต้นๆแล้วคุ้มนะครับคันนี้คุ้มบอกตรงๆว่า แสนแปดหมื่นบาทนี้คุ้มมากนะครับทำสีให้เรียบร้อยนะครับ นะค่าทำสีปะไอ้พวกเนี้ยซ่อมปะผวนประมาณครับผมทำผมก็เอาห้าหมื่นนะอันนี้แถมปะซุ้มล้อให้อีกนะครับนะยางก็ได้อีกคุ้มเกินคุ้มนะครับเกินคุ้ม คือบางท่านอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับว่าตอนเนี้ย รถมันสภาพเหมือนกับโทรมนะครับเหมือนกับโทรมจริงๆแล้วในคันนี้สภาพสวยนะครับแค่ว่าตัว body ภายนอกเขาเนี่ยมันแค่สมบุกสมบันแค่นั้นเองนะหลังคานี่สวยกริบเลยนะครับหลังคาไม่ต้องไปยุ่งมันเลยนะ หลังคารถนะครับ มองภาพตามผมนะ ท่านสามารถเลือกสีได้ขนาดสมมติว่าท่านไปซื้อรถใหม่มารถที่มันพร้อมใช้เนี่ยท่านอยากเปลี่ยนสีมันก็ต้องเพิ่มค่าทำสีไปอีกถ้าอยากใส่ล้อใหญ่ก็ต้องไปปาดซุ้มล้อเสียตังค์ไปอีกตอนนี้คือมันเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับบิ้วใหม่ทั้งคันอย่างเงี้ยมันก็ได้ตามสไตล์ของเราที่เราชอบนะครับนะแต่ว่าในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเนี่ยนะครับผมบอกกันตรงๆ ตามสภาพนี้นะผมทำสีให้ภายนอกเครื่องยนต์ตามสภาพช่วงล่างตามสภาพ นะครับแอร์ตามสภาพนะครับภายในตามสภาพหมดเลยนะแต่ แต่ท่านใดนะครับอยาก เพิ่มนะครับ อยากให้ทำช่วงล่างให้ก็ว่ากันเลยครับก็คือเหมือนกับเราซ่อมเอารถเข้าซ่อมอู่ครับแต่ว่าทำที่เดียวกับผมเนี่ยทำจบเลย <laughs> ทำโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ต้องทำอะไรบ้างอะไรบ้างก็โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่นะคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทช่วงล่างต่างหากเครื่องยนต์ต่างหากระบบแอร์ต่างหากบิ้วภายในต่างหากนะบอกกันตรงนี้นะครับคือขายตามสภาพตอนเนี้ย นะครับจัดส่งให้พร้อมทำสี หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะ นะครับส่วนเครื่องยนต์ ช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ แอร์เอออะไรต่างๆนี่ก็คือเพิ่มจาก หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนั้นไปนะครับอย่างช่วงล่างสมมติว่าต้องเปลี่ยนปีกนกบนปีกนกล่างอะไรอย่างเงี้ยสลงสลักอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับของลงของเหลวก็เพิ่มจากนั้นไปนะประมาณนี้นะครับแอร์อยากให้ผมทำแบบไหนก็ว่ากันมานะครับก็เดี๋ยวไปทำให้ก็เพิ่มจากราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนั้นไป นะเข้าใจกันนะเข้าใจกันนะครับบอกกันตรงๆนะครับบอกตรงๆนี่โคตรคุ้มแล้วเครื่องก็แสนหนึ่งแล้วแสนเอาตีง่ายเครื่องออโต้แสนสาม นะพร้อมวายนะครับพร้อมวายสายพร้อมเดินระบบเนี่ยแสนสามนะครับแสนสามตัว body รถปีสองพันสอง แสนหนึ่งอ่าตีแสนหนึ่งเห็นเห็นอ่ะมีแสนหนึ่งนะครับเครื่อง ห้า แอล เนี่ยนะแสนหนึ่ง เท่าไหร่ละสองแสนสามคุ้มละคุ้มละนะครับคุ้มแล้ว นะเห็นไหม แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับดูแค่เห็นค่านี้ก็คุ้มแล้วก็คือ save ไปเยอะแล้วแถมได้สีนะครับ คือคือคือรถที่ว่า หนึ่งแสน บาทเนี่ย ไม่ไม่ใช่เครื่องนี้นะเครื่อง ห้า แอล หนึ่งแสน บาทสีเดิมของเขานะครับแล้วก็ <coughs> แล้วก็เอ่อ ต้องมาทำสีมาเก็บสีอีกก็หมดไปอีกเท่าไหร่นะครับแต่คันนี้จบเลยนะครับจบเลยทำสีให้ อยากให้บิ้วเครื่องบิ้วเครื่องยนต์ก็ว่ากันมานะครับหรือจะซื้อตามสภาพไปเก็บงานเองก็ว่ากันมานะประมาณนี้นะครับคอนโซลคอนโซลก็ตามสภาพนะครับแบบนี้นะหรือท่านใด อยากให้เปลี่ยนผมก็มีคอนโซลของ Super Custom นะครับมีทั้งคอนโซลแดงคอนโซลเทาอะไรเงี้ยนู่นผมมีหัวนู่นอยู่นะครับตัดใจนะครับทำไมถึงขายนะทำไมถึงขายเห็นใช่ไหมใช่ไหมว่าผมจะซุ่มทำจะหนึ่งมันเป็นหลังคาเตี้ยพอดี อยากพาป้าไปเที่ยวนะครับอยากพาป้าไปเที่ยวป้าก็ต้องนั่งรถเข็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นหลังคาสูงเนี่ยผมก็สามารถเอ่อ อย่างเงี้ยจะอธิบาย ป้าก็นั่งรถเข็นใช่ไหมก็นั่งรถเข็นยกรถเข็นไปทั้งป้าเลยทั้งรถเข็นเลยยกขึ้นไปแล้วก็ อ้อมให้แกนั่งตรงนี้เลยนั่งบนรถเข็นเลยมันสะดวกกว่านะครับดีกว่านั่งอยู่บนรถเข็นแล้วก็ต้องลุกขึ้นไปนั่งเบาะก็จะไปไหนมาไหนก็ลุกมานั่งรถเข็นอีกมันเสียเวลานะครับเข็นรถลงเลยเข็นรถขึ้นอย่างเงี้ยง่ายครับเป็นหลังคาสูงป้าจะสะดวกกว่านะครับนะพาป้าไปเที่ยวพาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์นี่ก็แล้วกันแต่หลังคาหลังคาเตี้ยเนี่ยไม่ได้นะครับไม่ได้มันติดหัวแกนะครับติดหัวป้าเขานะเวลานั่งรถเข็นแล้วมันมันมันต่ำนะครับหลังหัวแกมันอยู่ต่ำนะครับ นะมันถามว่ามันขึ้นได้ไหมแต่มันก็ไม่สะดวกคนยกคนเอ่อยกขึ้นยกลงไงนะครับสู้หลังคาสูงดีกว่าแต่หลังคาสูงมันก็ไม่สวยอีกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเน้นใช้งานใช้ประโยชน์ไปประมาณนั้นนะครับคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทตามสภาพทำสีให้นะครับ ขายตามพอนี้นะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทตามสภาพทำสีให้นะครับทำสีให้ภาษีหกห้านะ ภาษีหกห้าเดือนยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับน่าจะขาดแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวไปต่อ นะก็เพิ่มไปไฟหน้าเปลี่ยนให้นะครับฝาท้ายได้เป็นของ Super Custom ชุดท้ายของ Super Custom ไปนะครับท่านใดอยากให้เพิ่มเติมแต่งอะไรต่างๆก็ทำตามรายการคุณจะได้อะไรบ้างหนึ่งได้รถที่นับหนึ่งใหม่นะครับนับหนึ่งใหม่คือยังไงเริ่มต้นหนึ่งใหม่หมดเลยครับก็ช่วงล่างเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไล่ใหม่หมดเลยบอลง body ก็ไล่ใหม่ไฟนงไฟหน้าอะไรอย่างเงี้ยระบบแอร์นับหนึ่งใหม่มันก็ได้ใช้ยาวๆนะครับ นะมันต่างจากรถที่พร้อมใช้ที่เราไปซื้อพร้อมใช้ยังไงนะครับพร้อมใช้ก็อีกแบบหนึ่งนะพร้อมใช้ก็คือรถที่เขาทำมาแล้วแหละเขาก็ใช้งานของเขาปกตินั่นแหละก็คือเขาใช้งานได้เลยนะคุณซื้อไปก็ใช้งานแต่มันก็ยังมีการสึกหรออะไรต่างๆอยู่แต่นี่คือนับหนึ่งใหม่ช่วงล่างก็คือของใหม่หมดอะนะครับไล่นำใหม่หมดนะทำใหม่หมดบิ้วใหม่หมดก็เท่ากับป้ายแดงเลยนะครับเท่ากับป้ายแดงเลยนอกเหนือจากนั้นก็คือเนี่ยไม่มีเพิ่มเติมแต่งอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับรายการผมมีนะครับท่านใดที่สนใจนะคันนี้แสนแปดหมื่นบาทเอ่อ โทรมาแสนแปดหมื่นบาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากบิ้วอยากอะไรผมทำรายการไม่หมดแล้วนะครับก็ทักไลน์กันมาได้นะครับไลน์กับโทรนะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่นะครับหัวจรวดหลังคาต่ำเครื่อง หนึ่ง เค แซด สามพัน เทอร์โบเกียร์ออโต้นะครับรถขอบอกว่ารถที่วางเครื่อง เค แซด ตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับเฉพาะรถที่วาง เค แซด แล้วเป็นปีใหม่อย่างนี้ยิ่งราคาโอ้ มีเห็น สองแสน ขึ้นนะครับตามสภาพด้วยนะแต่ครั้นี้ผมบิ้วทำสีให้นะครับทำสีให้ปาดซุ้มล้อใส่ล้อใหญ่ยางก็ได้ฟรีนะครับยางก็แถมให้ยางก็มิชลินนะชุดเท่าไหร่อ่ะคิดดูนะครับยางยางนี้เป็นยางยางผมผมเก็บไว้นะครับแต่ยังปีใหม่ดอกยังหนาอยู่นะครับมันเป็นยางมือสองกันแหละแต่ว่าดอกยังหนาอยู่นะ เนี่ย ดอกยังปึ๊กๆเลยเนี่ยนี่นี่นี่ผมให้ดูนี่เนี่ย เนี่ยดอกยังหนาปึ๊กๆเลยนะครับยังหนาเลยนะยังนิ่มด้วยนะครับดอกก็ยังนิ่มอยู่มิชลิน ปีสิบเก้านะครับปีสิบเก้า สอง สี่ ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหกนะครับล้อสิบหกเครื่อง เค แซด ปั่นสบายๆครับ เดินความเร่งเบาๆขึ้นเนินขึ้นเขาสบายนะเครื่องตัวนี้นะครับต่างจาก สอง แอล สาม แอล ห้า แอล ยังไงก็คือว่ามันมีเทอร์โบไง <laughs> มันดันเนินดันเขาง่ายนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้คันนี้เขาไล่เฟืองมาเรียบร้อยจากของเดิมขับมันมากนะครับขับมันมากผมเอามาตอนแรกผมไม่ได้ทำรีวิวไงไม่ได้กะว่าจะขายตอนแรกนะครับพอดี ผมได้ลองคัน ที เจ็ด นะครับ ที เจ็ด สีเขียว คันสีเขียวนะพอดีวันนั้นป้าไปหาหมอผมก็เลยกะช่วงจังหวะ test พอดี test รถนะครับทำเครื่องเสร็จใหม่ๆก็เอารถป้าเนี่ยหิ้วไปทั้งรถเข็นขึ้นหลังรถเลยอ้าว โปรเจกต์ผมเปลี่ยนเลยทีนี้ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับผู้สูงอายุที่นั่งรถเข็นขึ้นง่ายลงง่ายมากนะครับข้างหลังโล่งๆอย่างนี้แหละนะครับทำข้างหลังโล่งๆแล้วก็ยกรถเข็นขึ้นเลยขึ้นง่ายลงง่ายมากนะครับก็เปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่ <laughs> จะไปหา หลังคาสูงนะครับจะไปหาหลังคาสูงละนะครับเครื่อง L เครื่องอะไรก็ไม่สนแล้วตอนนี้อยากได้หลังคาสูงนะครับอยากได้หลังคาสูงนะคันนี้ก็เลยตัดใจขายนะครับขาย ผมทำเสร็จนะครับยังไม่มีใครซื้อผมทำเสร็จผมก็ขายสี่แสนขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมบิ้วใหม่ทั้งคันอยู่แล้วนะครับบิ้วใหม่ทั้งคันครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ตามคอนเซปต์สำนักผมอยู่แล้วไม่ชัวร์ผมไม่ปล่อยนะ <laughs> นะครับคันนี้โอเคเลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะ ยังไงก็สามารถโทรมาคุยกันได้นะครับอยากเพิ่มเติมแต่งอะไรหรือจะลดอะไรยังไงก็ว่ากันมานะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่นะครับคันนี้หัวจรวดหายากแล้วนะที่วางเครื่อง เค แซด แล้วราคาแบบนี้นะครับราคาแบบนี้แล้วรถปีใหม่คือเป็นตัวตาเพชรมันจะมีตาย้อยอย่างเงี้ยเห็นไหมมีมีมีติ่งตรงนี้นะครับย้อยตาเพชรคือปีใหม่แล้วปีสองพันสองด้วยถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นหน้าตัดอย่างเงี้ยนะครับเป็นหน้าตัดตรงๆเงี้ยตัวนั้นก็ราคาไม่สูงมากแต่เขาได้วาง เค แซด มีแต่แสนขึ้นหมดเลยนะครับตามสภาพด้วยนะแต่คันนี้ได้ทำสีให้นะครับเลือกสีได้เอ้าเห็นไหมปาซุ้มล้อได้ยางอีกยางใหญ่อีกโอ้โหโคตรคุ้มนะครับบอกไว้เลยสน็อกเกิลก็ได้นะครับคุ้มมากคุ้มมากนะครับคุ้มมากนะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่ เปลี่ยนโปรเจกต์แล้วนะครับ <laughs> ว่าจะซุ่มทำจะซุ่มทำเป็นรถสไตล์แบบออฟโรดหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีลูกบ้าผมก็ทำขับสี่อย่างเงี้ยก็แล้วแต่ความชอบผมขับสี่ก็ทำได้นะครับขับสี่คันนี้อยากให้ทำขับสี่ก็ทำได้นะครับก็กิ้งกาหากันได้นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่นะครับคันนี้ขาย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทโทรมาคุยกันได้นะครับโทรมาคุยกันได้ว่าอยากได้แบบ step นี้นะครับก็มานั่งคุยกันแต่ช่วงล่างผมทำรายการไปหมดละช่วงล่างเครื่องยนต์เนี่ยผมทำรายการไปหมดแล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมทักลงทักไลน์กันแล้วก็ส่งใบรายการให้ดูว่าต้องทำอะไรบ้างคันนี้มันมีทำแน่นอนนะครับเครื่องมันมีเยิ้มผมบอกงี้เครื่องมีเยิ้มนะครับช่วงล่างหลวมแอร์มีแต่ลมนะก็แสนแปดหมื่นก็คือขายตามสภาพนี้เครื่องมีเยิ้มช่วงล่างหลวมแอร์มีแต่ลมแต่รถขับได้นะครับรถขับได้ ก็ตามสภาพก็แล้วกันหรือท่านใดอยาก ได้ตามนี้แล้วไปทำเอาเองก็ว่ากันมาครับก็จ่ายผมมาแสนแปดหมื่นผมก็ทำสีให้นะครับทำสีให้เลือกสีได้นะแล้วก็ส่วนเครื่องยนต์ช่วงล่างภายในไปจัดการเอาเองก็ว่ากันมาไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหานะครับหรือท่านใดไม่ชอบคันนี้อยากได้คันใหม่นะครับ อยากได้มีโปรเจกต์นะครับมีตังค์อยู่แล้วเนี่ยพร้อมนะครับพร้อมอยากให้ผมหารถให้แล้วมาปั้นให้มาบิ้วให้ใหม่หมดเลยเนี่ยก็ว่ากันมานะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่พร้อมจบทุกโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถเก๋งรถกระบะรถ หกล้อสิบล้อยกเว้นเครื่องบินนะครับ <laughs> หาให้ได้หมดนะครับหาให้ได้หมดเบ็ดเตล็ดกาลาดนะครับผมนะนะทุกอย่างหาให้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แต่เครื่องยนต์นะเต็นท์หลังคาผมก็ขายนะครับก่อนที่จะมาเล่นรถตู้ผมก็ขายเต็นท์หลังคาอยู่แล้วนะครับขายเต็นท์หลังคาอยู่แล้วยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่อ่ะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับรีวิวรีวิวขายรถนะครับขายรถ นะอยากดูรูปเพิ่มเติมอยากดูอะไรก็โทรมานะครับทักไลน์กันมาได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย